อ๋อนางแบบ
เอามั่นกว่าเราเอามั่นกว่าเราเอา
เจอนางแบบเก่าแล้ว นางแบบแน่เลยดู
นางแบบแน่เลยดูรอง
ก็ดูผู้ชายแต่งตัวดิ
เท้าเออ ไม่ใช่ละ นี่คงจะเป็นตากล้องนี่เราคงจะเป็นนางแบบจริงนะ ดูแค่เขาใส่รองเท้านั่นก็โอเคแล้วเว้ยนี่ โอ้ฝรั่งคนนั้นทำไทย
Honorable guests, Fantasy of a Kingdom is about to begin. Please enter.
ไม่เห็นเลย นี่เอาให้ก่อน
แปะรหัสก่อนเร็วเดี๋ยวไม่ได้ขึ้นเรือ
มาไปไหนมา
แปะเองต้องแปะต้องแปะ เดี๋ยวให้พี่เอแปะ เอาตรงไหนดี
ตอนที่รองเท้ามันจะโดนน้ำไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอมีให้เช่า
เอาจริงอ่ะกำลังคิดอยู่เนี่ยอ้อยว่ามัน200เสียดายตังค์
ดูนี่เธอ200ก็เสียดายตังค์เมื่อวานเสื้อจะได้บอกเดี๋ยวก็บอกเสื้อเสื้อจะเป็นคนละ คุยน้ำเท่าไหร่
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายค่ะไม่ต้องอายไม่ต้องอายนะ
ไม่เอาแต่ละไปเลย
อุ้ย
ตอนนี้เรากำลังจะพา ลูกวัวไปที่ เกาะไปดำน้ำที่ไปดูปะการังนะคะ
อันนี้แขกรับเชิญนะคะเนี่ย
อันนี้แขกรับเชิญ
อันนี้อาบังรับเชิญ
อันนี้ที่เราจะไป นี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เกาะพีพี
พิธีกรหรือว่าไก่
ตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่กับเรื่องรองเท้าอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพอดีว่า
เพราะว่าไงคะ
คู่นี้คือแพงมากค่ะ
ว่ากุชชี่อันนี้มันแพง
แล้วอันนี้คะอะไร
ถูกมาก
จีอันนี้คุณจี
อันนี้
ของดี
อันนี้ซื้อมาค่ะ18,000อันนี้เหลืออยู่
80
ไม่ถึง เซล
อันนี้18 บาทอันนี้
ช่วงเซลใช่ไหมคะ
ไม่
อันนี้เตรียมพร้อมให้
ฟรีมา
เขาตีหัวให้ฟรีมาด้วย
ไม่ได้ค่ะคือซื้ออันนี้แล้วแถมอันนี้อ่ะ
ที่แถมอันนี้
อันนี้ไม่มีใครครบหรอคะเนี่ย ไม่มีใครครบเหรอ บรรยากาศเตรียมพร้อมจะขึ้นเรือค่ะเราจะเดินทางไปเกาะพีพีกัน เรือที่เราจะไปเหรอคะ อยู่ตรงไหนคะ โอ้โหมีขนมด้วย
เหมียวเข้ารถมาเองป่ะ ขาใส่
อ๋อ ฝากนะครับ
ไม่เดี๋ยวเขาเปลี่ยนรถนะ ไม่นึกว่าเอารถเก๋งมา
เดี๋ยวเขาคงมาไล่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่เคลียร์แล้วพี่จัดการ 现在还没天黑，等回到学校就
เคลียร์ตรงนี้แหละ
แล้ววันนี้ตึกได้เคลียร์แบบนี้
เดี๋ยวนั่งล่างดีกว่า จริงๆอ่ะหลับแล้วเนี่ย ปล่อยเขาสองคนดีกว่า
เอาให้มาแจกเลย
ฟังให้หูดับไปเลย
มันร้อนลง
เอาไฟมาป่ะพี่
มันกระดกเฮ้ยอยู่ใน ไป อ้าวขยับแล้ว ขยับแล้ว
สบายกว่า
ได้งีบได้
อ้าวเล่นไพ่ มาแล้วครับ มันนั่งกันมา
สามคน
ไอ้พวกฝรั่ง
สามคนสองที่ แล้วนี่แม่
เดี๋ยวเราก็เป็นนัก เดี๋ยวถอด
โอ้แล้วตัวสูงมานั่งบนนี่เลยนะ
เน่โดนอัดไปแล้วนะ อ๋อเหรอ
ฟังเลยนะบอส
ไกด์
มาแล้ว
อ้อยบอกหน่อยนี่คือที่นั่ง VIP นะคะบอกกล้องเข้าไปด้วย
ไปทางนู้นเลยดิ
เอาหนม
ทางไกด์อ่ะให้ไกด์พิธีกร
ขนมขึ้นไปข้างบนได้ปะเหมียว
ครับ
ใครจะ
รถที่นั่ง VIP
เป็นทางเนี่ย
อันนี้เป็นกาแฟที่ พวก VIP เขากินกันนะคะ พวกระดับแบบโลไม่ได้กินหรอก ไอ้ที่นั่งแถวนี้ก็คือ VIP
เดี๋ยวพอออกไปนี่แดดก็จะส่องตรงนี้
แต่ของนี้เหรอ
นู่นมันมาทางนู้นค่ะ
เมื่อกี้ที่เรานั่ง
เดี๋ยวมันก็หันหน้าไปทางนู้น
อ๋อ
เดี๋ยวเราออกไปแล้วมันหันหน้าไปทางนู้นอย่างเงี้ย
ไปนั่งข้างบนหลบร่มแบบเรามีลมแล้วก็มีลมโชยๆมีร่มบังพร้อมเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ไม่เดี๋ยวเรือมันไอ้นี่ไง มันจะไปทางนี้ มันก็จะส่อง
เดี๋ยวมันก็จะส่อง
เน่โดนอัดไปแล้วนะ อ๋อเหรอไกด์อ้อยบอกหน่อยนี่คือที่นั่ง
ฟังเลยนะบอสเรียมาแล้ว
VIP นะคะบอกกล้องเข้าไปด้วย
ไปทางนู้นเลยดิทางไกด์อ่ะให้ไกด์พิธีกรครับ
เอาหนมขนมขึ้นไปข้างบนได้ปะเหมียว
ใครจะ
รถที่นั่ง VIP
เป็นทางเนี่ย
อันนี้เป็นกาแฟที่ พวก VIP เขากินกันนะคะ พวกระดับแบบโลไม่ได้กินหรอก ไอ้ที่นั่งแถวนี้ก็คือ VIP
เดี๋ยวพอออกไปนี่แดดก็จะส่องตรงนี้นู่นมันมาทางนู้นค่ะ
แต่ของนี้เหรอ
เมื่อกี้ที่เรานั่งหลบร่ม
เดี๋ยวมันก็หันหน้าไปทางนู้นเดี๋ยวเราออกไปแล้วมันหันหน้าไปทางนู้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไปนั่งข้างบนหลบร่มแบบเรามีลมแล้วก็มีลมโชยๆมีร่มบังพร้อมเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวมันก็จะส่อง
ไม่เดี๋ยวเรือมันไอ้นี่ไง มันจะไปทางนี้ มันก็จะส่อง
อยู่ตรงนี้ ไอ้สองคนน่ะข้างในนี่น่าจะ
อยากกัดเมื่อกี้โดนถ่ายรูปไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปไปดูรูปตัวเองสวยบ้างถ้าไม่สวยก็ไม่ต้องเอาเดินหนีไป มาใส่ไว้
ดีนะเนี่ยจับสองคนนี้แยก
ขบวนสุดท้ายแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาคุยข้ามหัวพี่เองอะ
แล้วครับ อุ้ย เร่ เจ๊เลย
กินแล้วเอาไม้ผมอะไรพี่ ว่า
เกินกองกองแล้วแหละเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว
ก่อน ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง
ไม่กินเลยนะ
ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่ง
คุย
แนะนำสถานที่หน่อยสิ เอ๊ะบอกว่าไม่ใช่ภาพนิ่ง
คุยเบาๆ
เป็นวิดีโอ ยิ้มอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวขนมหมด
พี่แมว
กินเพื่อน ไว้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวเขาบอกไอ้บ้านนี้มันมากินกัน ไอ้มันไปไหนกันวะมันมากินกันนี่หว่า
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ซ้ายหันสิ
เริ่มมึนแล้วอะเราต้องรีบนอน
พี่เก๋ยิ้มหน่อย โอเคเปล่า เห็นป่ะ อันนี้ไม่มีผักกินได้
เนี่ยได้จะกิน
เจ๊เมื่อวานนี้เลยนะ เมื่อวานเห็นนะ
ใส่เลยนะ
หมดไปแล้วม้วนหนึ่ง
จริงเหรอใช่เหรอ
ฝรั่งฝรั่งคนนี้
เดี๋ยวปีนข้ามหลังบ้านไปดู เมื่อวานที่พี่จะมาพี่บอก
ได้อาศัยเครื่องมือ เอาสลายเป็นเครื่องมือนะเนี่ย เขากำลังงงอยู่ว่ากินยังไง
เดี๋ยวพี่
We're going to make the first stop at Tonsai Bay. We're going to drop some of the passengers and make the transportation ticket out as the first. So we'll let you know again, everybody, about the color or kind of sticker, what should be.
ไปเรื่อยๆลูก
เดี๋ยวไปดำน้ำไหมครับ ดำน้ำ
อร่อยน้ำอ่ะ
ไม่เอาอะค่ะขอบคุณค่ะ หัวฉี่ โอ้ปวดจริงเลย
ครับ นี่พี่ตึงอยู่ไหนเนี่ย
เอาเรือแล้วค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเห็นมาจากชั้นเดียวกับอ้อยอะ
มาแล้วแอร์มาแบบชั้นเดียวกับอ้อยแบบชั้นที่
Så gælder det alle, man rød med rød.
Ja, ja. Sådan en, der ikke har været i bad til morgen. Nej, det er flot, ikke?
Jeg tror, vi skal bade nu. Trænger. Hvorfor ikke? Vi skal ind og tage billeder. Så skal vi ud igen. Så skal vi næste bugt.
Nej, du har været.
Ja, jeg kan da skrive de første 20, der ikke skal bade her. Kom foran, du tager billeder i stedet for.
ไม่ถ่ายเหมือนตรงไปอย่างเงี้ยก็สวยอ้อยเนี่ยดูเนี่ย พี่เทสให้
เร็วเร็วเร็วรีบไป
พี่เทสให้เรื่อยเลยอ่ะ
เล่นแยงมาใหญ่เลยเขาจะเอาเดี่ยว มาดูเดี่ยวแล้วก่อน
เดี่ยวเต็มเลย
เอาคนไหนใส่ไป มาสิ
มาถ่าย
เข้าให้หมดเลยจับเรา
จับเรา จับเราตักผ้า
หมดไหมหมด
And we just not going to pass you out here, everybody, because there's safety for the people in there are doing some snorkeling and swim, or even maybe scuba diving too. ตอนนี้นะครับทางด้านกลับซ้ายของเรานะครับนั่นก็จะเป็นอ่าวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งเราเรียกอ่าวโลกสมบัตินะครับ
อะไรหน้าเลย
ก็เราจะนำท่านผ่านรอบนอกนะฮะก็เพื่อความปลอดภัยของผู้คนบางส่วนนะที่กำลังประกอบกิจกรรมเกี่ยวกับการว่ายน้ำอยู่ด้านในนะครับหรืออาจจะรวมถึงกิจกรรมเกี่ยวกับการดำน้ำลึกหรือสกูบาไดวิ่งนะครับ
เนี่ยถ้าเราตัวเองยืนสองคน
ใช่ไหม
Jeg kan slippe lortet bag, der er plads til 1000 billeder.
ต้องถ่ายตรงไหน เอาแยกออกห่างจาก background หน่อยดิมายืนตรงนี้หน่อยไม่งั้นมันเหมือน background ไปหมดเลย
จะบอกว่าลมมันแรงจริง
อะไรครับพี่
Now, Pileh นี่ครับ Ladies and gentlemen, and now on our left again is also one of the famous bay. Well, this will be the last one we call Pileh Bay. This is Pileh Bay. And we're also not going to take in there, everybody, because the way to get there, I hope you see it now, everybody. The water is too shallow, and we're afraid to get stuck if we try to take our paradise cruise in there. Ladies and gentlemen, you'll see that most of the tourists, they rent their high kind of small boat. It's a kind of long tail boat and the speed boat to get in there and stop to some swim. And try to look into the bay, everybody. That's look like a little lake or a lagoon in there. So we can say even like the Pileh Lagoon. And in a few minutes from here, everybody, we'll arrive at the Bird Nest Cave, or at the Viking disturbed the smaller bird in the
นี่อาหารมื้อเที่ยงบนเกาะพีพีดอน พีพีดอน ลูกพีพีเลไงเพราะเราไปดำดูปะการังที่พีพีเลนะ
เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอตอน
แต่ว่าเราแบบว่ายดูปลาจนเกินเหตุ สูบอาหาร
เราไม่ต้องล้างหน้าล้างอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ล้างอ่ะ
แพ้ครีมโปะเขาเกาะ
แล้วถึงเกาะ
เอาเก็บไว้
ขากลับจากกรุงเทพ ได้นั่งแบบสบายๆเลย